สวัสดีครับน้องๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันก่อนดี ข้อนี้นะ ข้อนี้ดูดีครับ ใครที่คิดว่าตัวเองมี skill คิดเลขลอง stop วิดีโอก่อนแล้วลองทำ ถ้าคิดว่ายังทำไม่ได้เนี่ยดูพี่นะ ข้อนี้ไม่ได้ยากนะ มาดูกันครับพร้อมไหม พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเริ่มนะโอเคข้อนี้หลักการไม่ยากครับพยายามแยกส่วนคิด แยกเศษมาคิดแยกส่วนมาคิดแล้วค่อยมาคูณกับ สามหมื่น โอเคป่ะอ้าวเพราะนั้นมาดูกรณีตอนเศษก่อน เศษครับเอาเศษมาคิดก่อน เศษของเราก็คือหกส่วนเจ็ดนะครับ คูณสองส่วนสาม หารเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เคลียร์ไหม ได้เท่าไหร่ตรงนี้ก็จัดเลย เท่าไหร่ลูกตัวไหนตัดทอนก็ได้ก็ตัดเลยครับสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เฮ้ยสองคูณกันสามครั้งสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด ข้างล่างเหลือเลขเก้าตัวเดียวเพราะนั้นตรงนี้ได้แปดส่วนเก้า เคลียร์ไหม อย่าไปนั่งทำทีเดียวแล้วคิดทีเดียวมันยากนะครับต่อไปต่อไปต่อไป step ที่สองลูกเอาส่วนมาคิดครับ ส่วนของเราเนี่ยคือสี่ร้อยแปดสิบ ถูกป่ะหารด้วยหารคือการเขียนเศษส่วน หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก เหมือนเดิมครับใครที่เรียนในคลาสกับพี่ชัดอยู่แล้ว มีทศนิยมสามตำแหน่ง เห็นป่ะมีทศนิยมสามตำแหน่งเหมือนเดิมครับพี่ชัดยกมันขึ้นไปไว้ข้างบนเลย อ่า มันก็จะได้แบบนี้ครับ เอาศูนย์ขึ้นไปนะลูกเอาศูนย์ขึ้นไปนะเพราะนั้นทำข้างล่างให้มันเป็นจำนวนเต็มครับมันก็จะกลายเป็นสี่แปดศูนย์แล้วก็ตามด้วย ศูนย์ตามจำนวนทศนิยมเลยเห็นไหมศูนย์ตามจำนวนทศนิยมเลยแสดงว่าศูนย์ข้างล่างเนี่ยทศนิยมกี่ตัวลูก สามตัวแสดงว่าศูนย์ข้างบนก็ต้องสามตัวครับ โอเคป่ะ แล้วก็ส่วนด้วยล่ะส่วนด้วยสิบหก เคลียร์ไหม โอเคไหม เออเขาเรียกว่าปัดจุดเติมศูนย์ ปัดจุดเติมศูนย์ปัดจุดไปเลยปัดจุดให้ออกให้หมดหนึ่งสองสามแสดงว่าจุดมาอยู่ตรงนี้แต่เราปัดไปกี่ตัวปัดไปสามตัวแสดงว่าเราต้องเติมศูนย์ข้างบนกี่ตัวสามตัวครับ โอเคจบ เอานะเพราะนั้นสิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก สาม สี่สิบแปดเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้สามหมื่นเฮ้ย เฮ้ยสวยงามว่ะ สวยงามไหมสวยงามไหมแปดส่วนเก้ากับ สามหมื่นเพราะฉะนั้น สุดท้ายแล้วครับมาคิดขั้นตอนรวมเลยลูกมันก็จะกลายเป็นเศษของเราก็คือแปดส่วนเก้า ชัดเขียนงี้ แปดส่วนเก้าส่วนด้วยอะไรลูกส่วนด้วยสามหมื่น แล้วก็คูณอยู่กับโจทย์ของเราก็คือเท่าไหร่ลูกสามหมื่นอ้าว สวยเลยดิ สวยไหม ตัดตัดตอบอะไรเลยครับ แปดส่วนเก้าส่วนหนึ่งก็คือแปดส่วนเก้าครับง่ายไหมลูก เฮ้ยเพราะฉะนั้นใครที่ยังแบบ ยังไม่เคลียร์ในพวกเรื่องเศษส่วนซ้อนวิธีหลักการคิดนะครับลองเอาข้อนี้เป็นเป็นหนึ่งตัวอย่างเอาไว้ให้พวกเราดูไปฝึกทำกันนะครับส่วนใครที่มีวิธีอะไรดีๆยังไงลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ไปแล้วนะครับน้องๆขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบวันนี้ สู้ๆนะครับ บ๊ายบาย พึบไปแล้วนะ